สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำฮูลาฮูปจ้า ทำฮูลาฮูปเองเนาะ ไม่ยากจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างจ้ะ ไปซื้อท่อ พี อี จ้ะนี่ ท่อ พี อี จ้ะ เนาะ แล้วก็ ข้อต่อจ้ะ ถ้าไม่มีเราก็ตัดท่อจ้ะ ตัด ท่อ แล้วก็พา แล้วก็บีบเข้าหากันจ้ะ บีบเข้าหากันเนาะ แล้วก็ใส่ได้จ้ะ เนาะ วัดดูว่าใส่ได้หรือเปล่าบีบแล้ว จ้ะ แล้วก็นี่จ้า ฟองน้ำหุ้มท่อจ้า ฟองน้ำหุ้มท่อ ทุกอย่าง เขาจะไม่ขายให้เราแค่ ที่เราอยากได้ เราต้องซื้อยกมาทั้งม้วนเลยจ้ะ แล้วเราก็มาตัดเองเนาะ ท่อเราก็มาตัดเองจ้ะ วิธีทำก็ง่ายๆจ้ะ เราก็ม้วนท่อ ม้วนแล้วก็เอามา วางแบบนี้จ้ะ วัดกับเอว เอวคนที่จะเล่นจ้ะ เอา เอาระดับเอวจ้ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปตัดท่อจ้ะ ตัดมา ได้ระดับเอวแล้ว เราก็เอาข้อต่อใส่จ้ะ ใส่ข้อต่อจ้ะ ใส่ข้อต่อ มือไม่แข็งจ้ะ เพราะว่า ลูกทำให้เนาะ วันนี้ลูกไม่อยู่จ้ะ เนาะ ใส่ข้างหนึ่งก่อนจ้ะ แล้วเราก็ เอาฟองน้ำใส่เข้าไปจ้ะ หรือ หรือจะผ่าฟองน้ำก็ได้จ้ะ ผ่าฟองน้ำก่อนก็ได้ แต่ว่าฉันจะไม่ผ่าจ้ะ เพราะว่าเราเปลืองสกอตเทป <laughs> เนาะ ถ้าเราใส่แบบนี้เราก็ไม่เปลืองสกอตเทปจ้ะ ใส่ได้แล้วจ้า ถ้า จะให้ฮูลาฮูปมีน้ำหนักเพิ่ม เราก็ใส่น้ำ ใส่ทราย ใส่หิน ใส่อะไรก็ได้จ้ะที่ จะได้น้ำหนักตามที่เราชอบจ้ะ นะ แล้วก็ใส่เลยจ้ะ เนาะ ลูกไม่อยู่ไม่มีคนดันให้ เดี๋ยว ได้ไม่สวยเท่าไรจ้ะ <laughs> เนาะ เราก็ใส่ให้ ติดกันเลยจ้ะคอต่อเนาะ เห็นไหม นี่จ้ะ นี่จ้ะข้อต่อเนาะ นี่จ้ะ เนาะ เดี๋ยวเราก็เอาสกอตเทปมาติดตรงนี้อีกทีหนึ่งจ้ะนี่เนาะ ลืมลืมสกอตเทปพี่น้อง จ้ะ เราได้ฮูลาฮูปแล้วเราก็ ติดก๊อตเทปจ้ะ แต่ว่าฉันลืมเอาก๊อตเทปมา <laughs> ลืมเอาก๊อตเทปมาโชว์เนาะเราก็เอา ผ้าไอ้ ก๊อตเทปสวยพันเลยจ้ะ เนาะ ฉันจะลองดูก่อนแล้วก็จะถอดออกมาใส่ ทรายจ้ะนะ ถ้าก๊อตเทปติดเดี๋ยวเราแกะไม่ออก จ้ะ เราก็ ทำแบบ เอาเอาแบบนี้ก่อนเนาะ <laughs> แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วจ้า แต่ว่าไม่หนักเบามาก เดี๋ยว อยากได้หนักเราต้องใส่ทรายใส่ข้าวใส่น้ำอะไรลงไปเนาะเดี๋ยวเรามาลองจ้ะลองดูว่าจะเป็นยังไง เบามาก <laughs> โอเค ฮูลาฮูปของเราก็สำเร็จแล้ว ลองไปทำดูจ้าง่ายๆ ขอบคุณมากจ้ะที่รับชม สวัสดีจ้า